สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการไว้เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะจากการที่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะที่จะเข้ากลุ่มธุรกิจการค้าการเมืองหรือการท่องเที่ยวนะคะความปลอดภัยนั้นก็จะต้องมาเป็นอันดับที่1แต่ถ้าหากความปลอดภัยนั้นไม่มีแล้วใครจะกล้าเข้ามาท่องเที่ยวหรือว่ากล้ามาลงทุนกันล่ะคะด้วยเหตุนี้เองค่ะทำให้ทางมหาวิทยาลัยบูรพานั้นได้คิดค้นหลักสูตรอารักขาวิทยาและวิทยาการความปลอดภัยขึ้นให้กับนักศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไปเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ โดยในวันนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยบูรพาได้จัดการประชุมสัมมนาขึ้นที่โรงแรมสยามซิตี้ค่ะ โดยมีคณาจารย์นะคะแล้วก็ตัวแทนจากภาครัฐมาร่วมให้ความคิดเห็นกับหลักสูตรนี้ด้วย หลักสูตรนี้จะดีอย่างไรและจะมีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ครับท่านสื่อมวลชน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ท่านก็คงจะแปลกใจนะครับว่า มีหลักสูตรชื่อแปลกๆชื่อหลักสูตร อารักขาวิทยา และวิทยา ความปลอดภัย ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นหลักสูตรที่ ใหม่มากนะครับ มหาวิทยาลัยบูรพา ตระหนักนะครับว่า ประเทศไทย ซึ่งจะก้าวเข้าสู่ สมาชิกของประชาคมอาเซียนใน2ปีข้างหน้านั้นเนี่ย ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของการลงทุน เป็นศูนย์กลาง ของธุรกิจ มากมายหลากหลายสาขา เป็นศูนย์กลางของธุรกิจบริการ เพราะฉะนั้นย่อมเป็นที่แน่นอนนะครับว่าจะมีบุคคลสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นในระดับของโรงงานต่างๆของบริษัทต่างๆของกิจการต่างๆหรือว่า บุคคล ที่จะเดินทางมาร่วมประชุม ร่วมสัมมนา นะครับในประเทศไทย ซึ่งในฐานะที่ประเทศไทยตอนนั้นน่าจะเป็นศูนย์กลาง ของอาเซียน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งมีความ จำเป็นและผมเชื่อว่ามีความสำคัญของสังคมไทย ก็คือจะต้องหาบุคลากร ที่มีทักษะ ในการบริหารจัดการ ในเรื่องความเสี่ยง ในเรื่องของความปลอดภัย ของบุคคล หรือว่าของสถานที่ประกอบการ ซึ่งผมเชื่อนะครับว่า เราต้องการคนที่มีทักษะ อย่างยิ่ง มี ความคิด มีความสามารถ ในการที่จะคิดระบบ ในการที่จะคิดวิธีการ เพื่อ อารักขา บุคคลต่างๆ หรือว่า จัดการ ให้เกิดความปลอดภัย ในโรงงานก็ดี ในกิจการธุรกิจต่างๆก็ดี ซึ่งประเทศไทยยังขาด บุคลากร ทางด้านนี้เป็นอย่างมากครับ มหาวิทยาลัยบูรพาก็ตระหนักในเรื่องนี้นะครับ ก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าเราน่าจะ ช่วยกันสร้างบุคลากร ที่มีความรู้ความสามารถ ทางด้านนี้ เพื่อช่วยนะครับในการส่งเสริมและรองรับการพัฒนาขีดความสามารถ ของประเทศไทยทางด้านบุคลากร ให้เข้มแข็งมากขึ้น เราเชื่อนะครับว่า ประเทศไทยเองจะมีความต้องการ บุคลากรทางด้านนี้ ซึ่งมีความรู้ความสามารถ ที่จะสามารถวางแผนได้ บริหารจัดการต่างๆได้ ใช้เทคโนโลยีต่างๆ สร้างระบบ ขึ้นมานะครับ ให้ได้ เพราะฉะนั้นวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยบูรพา ก็จัดการเรียนการสอนทางด้านเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆอยู่แล้วนะครับ ทางด้านการบริหารจัดการต่างๆอยู่แล้ว ซึ่ง วิทยาลัยบริหาร วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยบูรพาก็โดยท่านคณบดีเอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บรรพตวิรุณราชก็ยินดีที่จะรับนะครับในการ พัฒนานะครับแล้วก็สร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมาให้ได้ โดยความร่วมมือของ คณะวิชาต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้วันนี้มหาวิทยาลัยบูรพาก็อยากจะรับฟังนะครับว่า มีความต้องการใน สังคมประเทศไทยเนี่ยมากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราก็เชิญผู้ประกอบธุรกิจนะครับเข้ามาร่วมด้วยในการจัดสร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมา เพื่อหาความต้องการจริงๆนะครับ แล้วก็ บริบทที่ประเทศไทยจะได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงจากเรื่องนี้ ทางด้านฝ่ายการเมืองนะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายที่จะมองในภาพรวมของประเทศ ก็คงจะช่วยเราได้ในการพัฒนาหลักสูตรนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้เราก็หวังนะครับว่าหลักสูตรนี้ น่าจะช่วยพัฒนาบุคลากรในประเทศไทย เพิ่มมาอีกหนึ่งศาสตร์ นะครับ ซึ่งในต่างประเทศหลายประเทศ ก็จัดศาสตร์นี้ อยู่ในระดับมีทั้งปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกก็มี นะครับ เพราะนั้นเราก็หวังว่าในอนาคตเราก็สามารถจะพัฒนาหลักสูตรนี้ ให้มีความเข้มแข็ง แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า แล้วน่าจะเป็นหลักสูตรที่ กลุ่มประชาคมอาเซียน จะให้ความสนใจเป็นพิเศษ เพราะในอาเซียนเองก็ยังไม่มีหลักสูตรนี้ นะครับ
ท่านประธานนะคะก็ได้กล่าวถึงเหตุผลแล้วก็เปิดการประชุมไปแล้ว ในช่วงหน้าค่ะเราจะมาฟังเหตุผลของหน่วยงานรัฐกันบ้าง ว่าหลักสูตรนี้ควรมีการแก้ไขหรือว่าเห็นชอบอย่างไร ช่วงนี้เราพักกันก่อนค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
สิ่งสำคัญนะครับที่ควรจะมีรายวิชาที่ ผมเคยเรียนบอกท่านคำดีว่า ระยะเวลาในการเรียนนั้นมันอย่างน้อยสุดประมาณสักปีครึ่ง นะครับนิสิตที่มาเรียนกับเรานั้นสามารถที่จะมีโอกาสได้รับรู้และฝึกปรือต่างๆได้ สิ่งแรกสุดนะครับคือหนึ่ง วิชาการตัดสินใจนะครับการตัดใจการมองบุคลิกคนที่จะเดินเข้าหาฐานะเราเป็นฝ่ายอารักขาหรือเป็นการ์ด นะครับการตัดสินใจวิชานี้นะครับมันต้องมองถึงบุคลิกของบุคคลคนนั้นนะครับผู้ว่าจ้างจะมีความมั่นใจสูง นะครับถ้ามีคนนี้อยู่มีความอบอุ่นนะครับนะ อีกตัวหนึ่งคือ ต้องเป็นบุคคลวิชาหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือต้องมีความรู้ทางกฎหมาย นะครับจะเข้าไปที่ไหนก็ตามนั้นถ้าขาดกฎหมายเบื้องต้นต่างๆที่ควรจะรู้นะครับในสิ่งต่างๆเหล่านี้ สิ่งต่างๆที่ท่านในการเคยบอกไปแล้วว่าสิ่งแรกผมบอกหนึ่ง บุคลิกนะครับการตัดสินใจนะครับความรู้ทางกฎหมายนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆนะครับ
เพราะฉะนั้นความรู้องค์ประกอบที่จะต้องเรียนก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ การติดตามข้อมูลข่าวสาร การวางระบบ ของการ ดึงข้อมูลข่าวสารจากจุดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่จะต้องรักษาตรงจุดนั้นนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ประเด็น ข้อมูลที่ออกมาเพื่อจะนำข้อมูลนั้นมาวางระบบในการรักษาความปลอดภัย แล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจในเรื่องของการให้ข่าวและไม่ให้ข่าว ประชาสัมพันธ์หรือไม่ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ทำจนตลอดถึงเรื่องของการเตรียมการเรื่องของตัวบุคลากรเอง ในการที่จะกำหนดจุดต่างๆนะครับในเรื่องของการดูแล ผู้นำหรือการดูแลผู้ที่เรารับผิดชอบนะครับ การสร้าง กระแสข่าวลือกลบกระแสข่าวลืออย่างเงี้ยนะครับเป็นวิธีปฏิบัติที่ค่อนข้างจะเป็นจริงเราก็จะนำประสบการณ์กับเรื่องของวิธีการแล้วก็จุดต่างๆที่เป็น จุดของการดึงข้อมูลและการตรวจสอบข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงกับเป็นข้อข่าวลือมาเนี่ยให้เราสามารถที่จะไปถึงข้อมูลจริงๆได้แล้วก็นำข้อมูลนั้นไปใช้ประโยชน์นะครับนั่นคือตัวหลักสูตรที่ ตัววิชาที่ผมรับผิดชอบอยู่คิดว่า
เรียนว่าเรามองได้สองมุม มุมหนึ่งคือจากประชาชนเอง หรือพวกเราทั้งหลายเนี่ยเราจะมองว่าความปลอดภัยความเป็นมาเดิมนะเราจะมองว่าความปลอดภัยเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจมีหน้าที่ต้องดูแล และในด้านของ ราชการเอง ซึ่งดั้งเดิมเนี่ยเราก็จะเคยชินกับการที่คิดว่าความปลอดภัยนั้น ประชาชนจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเป็นหน้าที่ของเจ้าที่รัฐเท่านั้น แต่ณปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะครับสถานการณ์มันเปลี่ยนไปความเจริญก้าวหน้าต่างเกิดขึ้นมากเนี่ยความจริงปรากฏแล้วว่าความปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยนั้นน่ะส่วนหนึ่งและส่วนใหญ่ด้วยเกิดจากประชาชนเอง
การที่เราจะ สร้างบุคลากรที่เป็นบุคลากร ที่มีขีดความสามารถนะครับ เราก็เหมือนกับว่าเราจะต้องกำหนด specification ของบุคลากรที่เราจะผลิตมาเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับว่า เราจะต้องการให้เขาเนี่ย มีคุณลักษณะยังไงที่ต้องการนะครับ ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อเรากำหนดบุคลากรที่ออก มาได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะกำหนด ในเนื้อหาสาระของการจัดการเรียนการสอนได้ จากการที่ได้ฟังท่านอธิการบดีท่านพูดถึงความมุ่งหมายของหลักสูตรเนี่ย มันก็จะไปเข้ากับหลักสูตรต่างๆ ทางด้านการทหารนะครับ ที่มีเกี่ยวกับในเรื่องของ การรักษาความปลอดภัยในการถวายความปลอดภัยอะไรก็ตามแต่นะครับ ตลอดจนในเรื่องของการ casing ในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งมันจะเป็นหลักสูตรที่มีระยะเวลาในการศึกษาเนี่ยอยู่ในระยะเวลา ที่เหมาะสมนะครับ ระยะเวลาอันหนึ่ง ซึ่งสามารถที่เราจะสามารถที่จะผลิตบุคลากรตรงนี้ขึ้นมาทำงานในเฉพาะกิจนะครับ จะเป็นการ ดำเนินการในรูปแบบของการจัดเฉพาะกิจที่ทำในเรื่องเฉพาะเรื่องนะครับ เป็นหลักสูตรพิเศษที่ไม่ใช่เกี่ยวกับทางด้าน การป้องกันประเทศนะครับ ในเนื้อหาสาระนี่ก็คือว่าจะมีลักษณะของการที่จะต้องเรียนที่อยู่ในภาควิชาการนะครับ อยู่ส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่ง แต่ในส่วนของที่สำคัญที่สุดคือในภาคปฏิบัติเนี่ยจะต้องมีในภาคปฏิบัติเนี่ย น่าจะมีสัดส่วนของการจัดสรรเนี่ยที่น่าจะมากกว่าในภาควิชาการนะครับ
ในส่วนของผมนะครับผมก็ ในเรื่องของ ผมชอบอยู่อันหนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาความปลอดภัยภาคเอกชนนะผมก็อยากว่าหลักสูตรเนี่ยควรจะมันจะเชื่อมโยงไปสู่การรักษาความปลอดภัยภาครัฐนะสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยผมว่ามันตั้งแต่บุคคลขึ้นมาเพราะฉะนั้นการที่เราจะสร้างหลักสูตรขึ้นมาสำหรับผลิตบุคคลเนี่ย ที่สามารถบริหารจัดการวิเคราะห์วางแผน ความเสี่ยงความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าสิ่งสำคัญก็คือหนึ่งเรื่องพื้นฐาน นะในส่วนภาคปฏิบัติที่พันเอกธนรัตน์ว่าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่า ในส่วนสำคัญนี่ก็คือเรื่องของความรู้ด้านพื้นฐานเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เชื่อมโยงกับภาครัฐเพราะว่าภาครัฐเองในอนาคตเนี่ยเรื่องของประชาคมอาเซียนเนี่ยเราจะต้องรวมความเข้มแข็งทั้งภาครัฐภาคเอกชนเข้าสู่ด้วยกัน นะมันจะต้องมีการรองรับแบบที่พันเอกธนรัตน์ว่าในเรื่องของความรัฐกับเอกชนแล้วก็เป็นองค์กรที่ร่วมมือกัน นะแล้วก็มันจะสามารถทำให้ประเทศเนี่ย เป็นผู้นำด้านนี้นะในพื้นที่ที่ว่าอาเซียนประเทศอื่นยังไม่มีนะ ในส่วนในเรื่องของ หลักการรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าแค่บุคคลอย่างเดียวนะเพราะมันต้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดนะในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยสถานที่การรักษาความปลอดภัยทางด้านเอกสารข้อมูลข่าวสารต่างๆซึ่งมันเชื่อมโยงกันหมดซึ่งในการปฏิบัติการของทางราชการเนี่ยหรือของทางทหารเองเนี่ย ไม่ว่าในเรื่องอะไรก็ตามที่ปฏิบัติแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะมาผูกด้วยเรื่องของการรักษาความปลอดภัย นะ
นะครับในส่วนของตำรวจเองนะฮะพอดีเราทางผมเองก็อยู่ในหน่วยฝึกแล้วก็ ทำหน้าที่การฝึกแล้วก็ทำหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยมีประสบการณ์นะครับ อยากจะแนะนำเป็น2ส่วนครับในส่วนของแอดมินกับส่วนของ Operation ครับเราคงไม่ฝึกไปเพื่อไปเป็นยามหรืออะไรแต่เราต้องเรียนรู้ระบบนะฮะ สองก็คือเขาบอกว่าแผนที่ดีเนี่ยมันดีกว่านะคือถ้าแผนดีเนี่ยไม่ต้องใช้ตำรวจครับยามก็ทำได้ครับ นะผมจากประสบการณ์นะครับเราจะเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งผมไปรปภ.ท่านประธานาธิบดีหูจินเทานะครับในการประชุมเอเปก เราเตรียมแผนอย่างดีครับนะฮะท่านมาอย่างนี้มีอย่างนี้พาหนีทางเรือพาหนีทางฮอพาหนีทางอะไรรถเรียบร้อย ท่านถามคำเดียวครับ แล้วถ้าฝ่าหลุนกง นะฮะเพราะงั้นอย่างนี้ก็เป็นทฤษฎีด้วยแล้วคำว่าความปลอดภัยไม่ได้แปลว่าความปลอดภัยต่อชีวิตร่างกายแต่เกียรติยศศักดิ์ศรีด้วยถือว่าเป็นความปลอดภัยนี่ก็เป็นทฤษฎีใหม่ นะฮะอย่างนี้เป็นต้น นะฮะเพราะงั้นคำว่าความปลอดภัยอันดับแรกต้อง definition ให้ชัดเจนแล้วก็ทฤษฎีนะครับหลักการสำคัญมากนะฮะทฤษฎีหลักการสำคัญมากว่าแค่ไหนยังไงเรียกว่าความปลอดภัย เห็นไหมฮะมันไม่ใช่แค่ร่างกายทรัพย์สินอย่างเดียวนะครับเกียรติยศชื่อเสียงอันนี้ผมก็พลาดนะฮะตรงที่ว่าเรามองเรื่อง ร่างกายอย่างเดียวเขาแค่ฝ่าลุนกงยกป้ายภาษาจีนด่าเขาเนี่ยรปภ.เราล้มเหลวเลยนะครับนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ฝากไว้เรื่องทฤษฎีของ ระบบนะครับส่วนในเรื่องยุทธวิธีอะไรต่างๆเนี่ยแต่ก็ต้องห่วงครับห่วง เพราะแผนเขียนดีอีกเหมือนกันครับคนปฏิบัติไม่ได้เรื่อง นะครับอันนี้ก็สำคัญและผมเรียนอย่างนี้ครับว่า งานรักษาความปลอดภัยเนี่ยครับมันไม่ใช่งานที่แบบ ง่ายๆนะครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับชีวิตอย่างล่าสุดครับกรณีเขาบินครับไม่น่าเชื่อครับเหล็กปลายแหลมมันเดียวถึงก็ตาย นะครับ ก็ต้องไม่ได้ว่าอะไรครับว่าตั้งแต่หนึ่งคือตัวผู้คุมเองก็ไม่ได้ทำอะไรกับการป้องกันตัวศิลปะป้องกันตัวนี่ผมเพิ่งไปพบท่านอธิบดีมาผม จะเรียนเชิญทางราชทัณฑ์ไปฝึกป้องกันตัวกับการใช้กระบองกัสปะตองที่ค่ายศรีอนนท์ของผม เพราะว่า มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นเลยถ้าผู้คุมนะครับ เขามา3คนเนี่ยมีมีดอันเดียวครับไม่ได้มีดเหล็กแหลม แต่ผู้คุมดูจากกล้องวงจรปิดครับพอมา3คนยอมเลยทั้งนี้จริงถ้าเราสามารถใช้ศิลปะป้องกันตัวยูโดอากิโดถ้าเรียนมานะครับ นะฮะเอาตัวรอดได้อยู่แล้วมันก็ไม่เกิดการสูญเสีย2ครับ ผู้ปฏิบัติอีก ถ้า ฝึกไม่ดีอะไรไม่ดีขอโทษครับหลักสูตรต่อต้านการร้อยสากลเนี่ยเรียนกัน6เดือนครับกว่าจะยิงปืนเป็นพันนัด ไม่ใช่ว่าเรียนกันอาทิตย์หนึ่งแล้วบอกผมเป็นบอดี้การ์ดได้เสี่ยงครับพวกนี้เสี่ยง นะเพราะงั้นพลาดมาเยอะแล้วประเภทแบบ ชิงตัวประกันแล้วตัวประกันตายคนร้ายปลอดภัย นะเพราะว่า ฝึกอาทิตย์เดียวครับแต่แหมความเก่งมันจะแบบนะฮะ เหมือนกับแหมผมเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรเงี้ยเพราะงั้นผมก็ฝากว่า1ครับในด้านแอดมินต้องเรียนทฤษฎีวางแผนดี ผู้ปฏิบัติครับต้องมีทั้งฝึกใหม่และฝึกทบทวนแล้วฝึกไม่ดีอย่าเพิ่งไปใช้
ในภาพดังกล่าวก็คิดว่าตอนนี้ demand มีสูงมากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การที่จะต้องการการรักษาความปลอดภัยต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยในภาพดังกล่าวนี้ผมก็คิดว่าส่วนหนึ่งที่ทางภาคเอกชนเองคาดหวังนะฮะก็คือต้องการ คนที่จะเป็นผู้ที่จะมาช่วยบริหารจัดการตรงนี้เนี่ยต้องมีจิตวิทยาในเรื่องของทั้งในเชิงการสื่อสารแล้วก็มีจิตวิทยาทั้งในเชิงการจัดการด้วยนอกเหนือจากแค่ความรู้แล้วก็ competency ในเชิงของการบริหารจัดการความปลอดภัยโดยทั่วไปแล้วนะฮะนี่ก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่ น่าจะเพิ่มเติมสร้างความโดดเด่นเฉพาะให้กับทางโครงการได้ด้วยนะครับ
ผมในฐานะที่ว่าคุ้นเคยกันทั้งฝ่ายการเมืองทั้งในส่วนพื้นที่แล้วก็ในส่วนกลางผมพบว่าคณะติดตาม ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไม่มีความรู้พื้นฐานทางด้านการอารักขาและก็การความปลอดภัยเลยครับยกเว้นว่า มีบางท่าน ที่จะขอความอนุเคราะห์จากกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติขอตำรวจติดตามนะแต่ในระเบียบไม่มีนะครับแล้วก็หรือไม่อย่างนั้นก็ ฝ่ายความมั่นคงมองเห็นว่า ระดับนี้ตำแหน่งหน้าที่นี้ควรจะมีรปภ.นะฮะเขาก็จะจัดมาให้นะครับ สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า สาขาวิชานี้นะฮะ มันไม่ใช่เราไม่ใช่ฝ่ายบู๊นะครับฝ่ายบู๊ไม่ใช่หน้าที่ของเราโดยตรงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ยังไงก็ตามเราควรจะมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องการอารักขาและเรื่องความปลอดภัยนะฮะ ควรจะเป็นสหวิทยาควรจะมีเรื่องของวิศวกรรมปลอดภัยนะฮะอาชีวอนามัย สาธารณสุขศาสตร์สิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้นะฮะควรจะมีหลายๆอย่างบูรณาการร่วมกันแล้วก็ เป็นศาสตร์ขึ้นมาแล้วก็ ให้ความรู้ กับผู้ที่สนใจในหลักสูตรนี้เข้ามาเรียนนะครับจะได้เป็นพื้นฐานให้กับ พวกเราซึ่งเรา ไม่เราบู๊ไม่เป็นนะฮะเราบู๊ไม่เป็นเพราะเราไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรกับใครนะฮะไม่ใช่หน้าที่เราตรงนั้นก็ขอฝากแต่เราควรจะมีพื้นฐานความรู้ด้านนี้ครับเพราะส่วนใหญ่ผู้ติดตามสสทั้งหมดไม่มีผมยืนยันได้เลยครับ
ในเมื่อหลักสูตรนี้นะครับผมถามท่านคณบดีว่ารับ ผู้ที่จบปริญญาตรีทุกสาขาเพื่อจะมาเรียนโท แล้วถ้าเกิดกลุ่มคนรากหญ้าล่ะครับ ที่ท่านอธิการบดีท่านกล่าวว่าคนไทยเรายังทำงานในลักษณะใช้ประสบการณ์ ในเมื่อประสบการณ์ก็คือลักษณะถ้าเป็นรักษาการปลอดภัยใช่ไหมครับยามที่ทำงานนานๆเงินเดือนจะสูงใช่ไหมครับแต่ถ้าเข้ามาใหม่ๆเงินเดือนก็จะต่ำ ก็ skill ยังไม่ค่อยมี ประมาณนี้เพราะฉะนั้น หากเป็นไปได้ก็อยากจะให้ เปิด pocket ด้วยนะครับ เปิด pocket ด้วยนะครับ สอนให้กับคนรากหญ้าได้มีโอกาสได้มีความรู้ด้วย นะครับแล้วก็จะช่วยพัฒนานะครับ ประเทศไทยเราซึ่งเข้าสู่อาเซียนเนี่ยนะครับให้มีความโดดเด่นและโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยครับ ก็จะได้ มีชื่อเสียงนะฮะในด้านการผลิตบุคลากรที่ดีสู่สังคมขอบคุณครับ
หลายหน่วยงานนะคะก็ต่างก็มีเหตุผลของหน่วยงานของตนเอง ซึ่งคุณผู้ชมก็ได้ฟังกันไปแล้ว ในช่วงหน้าเราจะมาฟังเสียงของคณะคณาจารย์กันบ้าง และปิดท้ายด้วยการสัมภาษณ์ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
เท่าที่ฟังความ คิดเห็นของท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านเนี่ยนะครับ นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเพราะเราจะได้มองมุมมองที่กว้างและก็หลากหลาย ทั้งความต้องการของผู้ใช้เองนะครับแล้วก็ผู้ที่มีประสบการณ์ตรง นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการรักษาความปลอดภัย นะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่มีประสบการณ์ในเรื่องการสร้างหลักสูตร นะครับเพื่อพัฒนาคนอยู่แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับและวันนี้คิดว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านได้ช่วยกันระดม นี่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อเราจะสร้างหลักสูตรเนี่ยสิ่งที่จะต้องคำนึงก็คือหนึ่ง เราจะต้อง แม่นนะครับว่าเราจะสร้าง ใครไปเพื่ออะไร ครับก็กลับเรียนอย่างนี้นะครับว่า เนื่องจากมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยนะครับก็เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกของประเทศไทยเราก็เล็งเห็นว่าเมื่อประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยนะครับโดยสมบูรณ์แบบเนี่ยภาคตะวันออกก็จะมีกิจการต่างๆเยอะแยะมากนะครับโดยเฉพาะภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมภาคบริการนะครับเพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมี ฝ่ายรักษาความปลอดภัยให้กับทั้งบุคคลสำคัญนะครับของโรงงานต่างๆของบริษัทต่างๆแล้วก็ของ อาคารสถานที่นะครับซึ่งจะมีความต้องการอย่างมากนะครับเพราะว่าจะมีการย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยอันนี้ก็คือ มหาวิทยาลัยบูรพาก็เห็นว่าเรื่องนี้น่าจะมีการพัฒนาบุคลากรที่มีทักษะ นะครับสามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องการรักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นในระดับบุคคลหรือว่าในระดับอาคารสถานที่ต่างๆให้ได้นะครับอันนี้ก็ มหาวิทยาลัยบูรพาก็ถือเป็นหน้าที่หนึ่งนะครับที่จะต้องพัฒนาบุคลากรของประเทศไทยให้มีทักษะทางด้านนี้ครับ
ปัญหาสำคัญก็คือ หากว่ามีคนที่เรียนรู้ไปแล้วไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไง
อันนี้ครับเป็นเรื่องของประเทศเลยล่ะครับเพราะว่าทุกอาชีพนะครับก็จะมีความเสี่ยงที่คนเอาความรู้ของตัวเองที่ได้มาเนี่ยไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้น ระบบ ความศักดิ์สิทธิ์ ของกฎหมายก็ดี ระบบการตรวจสอบของประเทศก็ดีต้องเข้มแข็งอันนี้นะครับต้องเข้มแข็งมากเราก็ คิดนะครับว่าเรื่องนี้มันจะต้องพัฒนาให้เป็นวิชาชีพเพราะว่าถ้าเป็นวิชาชีพแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมีระบบที่ดูแลและก็จัดการกันเองได้นะครับแต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องอาศัยความเข้มแข็งของกระบวนการยุติธรรมของประเทศด้วยนะครับ แล้วในหลักสูตรเองก็จะต้องมีการจัดการฝึกที่เราเรียกว่าทางด้านจิตใจก็คือความมีคุณธรรมและจริยธรรมให้กับผู้ที่เข้ามาศึกษาในเรื่องนี้นะครับซึ่งก็จะเหมือนกับวิชาชีพอื่นๆเช่นวิชาชีพแพทย์วิชาชีพครูนะครับก็จะต้องมีการฝึกกันเข้มนะครับอย่างนี้
วันนี้เนี่ยหลายๆหน่วยงานเข้ามาร่วมในการ ในงานวันนี้ แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างในเที่ยวหน้านี้
ครับวันนี้เราก็พยายามที่จะหาคำตอบซึ่งเรามีโจทย์อยู่นะครับโจทย์ของเราก็คือว่า 1. หลักสูตรนี้ บุคคลเหล่านี้จะได้รับความสนใจไหมในสังคมของประเทศไทยนะครับเพราะนั้นเราก็เชิญภาคเอกชนโดยเฉพาะยิ่งนักธุรกิจนะครับก็ มีแนวโน้มนะครับว่าทางภาคธุรกิจ สนใจมากนะครับเพราะว่า เป็นหลักสูตรใหม่ของประเทศไทยที่จะสร้างคนขึ้นมาให้มีทักษะซึ่งเป็นความต้องการของบุคคลสำคัญต่างๆในภาคธุรกิจนะครับ อันที่สองนะครับเราก็เชิญผู้มีประสบการณ์ทั้งหลายโดยเฉพาะผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ โดยเฉพาะทางทหารและตำรวจนะครับเพื่อที่จะ เรียนรู้นะครับขอข้อมูลว่าเราจะต้อง จัดการ ให้เกิดทักษะอะไรบ้างที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วเราจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้างเพราะฉะนั้นท่านต่างๆเหล่านี้ก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในการสร้างหลักสูตร อันที่3นะครับเราก็เชิญครูบาอาจารย์เพราะว่าเราเชื่อว่าหลักสูตรนี้ต้องเป็นหลักสูตรที่ร่วมมือกันสำหรับสาขาวิชาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราครูบาอาจารย์โดยเฉพาะคณบดีของคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยบูรพาซึ่งเกี่ยวข้องเนี่ยก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าจะช่วยกันพัฒนาและสร้างหลักสูตรอันนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นในการประชุมครั้งนี้นะครับเราก็ได้แนวคิดแล้วได้ข้อมูลซึ่งเป็นประโยชน์ในการที่จะไปตกผลึกแล้วก็จะสร้าง หลักสูตรที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาการประชุมคราวหน้านั้นก็จะเป็นการประชุมเพื่อตกแต่งนะครับตัวหลักสูตรและก็วิธีการที่จะให้หลักสูตรนี้สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ซึ่งเราคาดว่าในการประชุมคราวหน้าเราก็จะได้แนวทางนะครับว่าเราจะดำเนินการหลักสูตรนี้ได้อย่างไรในระดับไหนนะครับ
มีอะไรจะฝากไปถึงคนที่สนใจในวิชาความรู้ตัวนี้ไหม
เราก็อยากจะเห็นการพัฒนานะครับยกระดับของ การรักษาความปลอดภัยในประเทศไทยให้สู่ระดับสากลให้ได้ ประชาชนประเทศไทยเนี่ยมีเยอะนะครับ เราก็เชื่อว่าจะมีคนสนใจที่จะเข้ามาศึกษาในหลักสูตรนี้เพราะว่าหลักสูตรนี้ เราจะเป็นหลักสูตรในการวางแผนเป็นหลักนะครับวางแผนแล้วก็การบริหารจัดการเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัย นะครับเป็นหลักเลยนะครับสำหรับการรักษาอารักขาบุคคล การอารักขาสถานที่นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องการคนที่มีความรู้สาขาไหนก็ได้ซึ่งจบปริญญาตรีและเราก็จะเติมทักษะต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยให้นะครับแล้วเราก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ผู้ที่สนใจที่จะใช้บุคลากรประเภทนี้นะครับที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับได้ติดตามนะครับแล้วก็ ตรวจสอบนะครับเข้ามาที่วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยบูรพานะครับซึ่งเราคิดว่าเราน่าจะสร้างบุคลากรประเภทนี้ที่เราพูดเนี่ยนะครับ ได้สำเร็จภายในไม่เกิน3ปี นับจากนี้ไปซึ่งจะสอดคล้องและก็รองรับกับการเปิดประชาคมอาเซียนพอดีนะครับ
กฎหมายก็รองรับพอดี
กฎหมายก็จะรองรับพอดีซึ่งเป็นกฎหมายใหม่ที่กำลังจะ ผ่านสภารัฐสภานะครับ
หลักสูตรอารักขาวิทยาและวิทยาการความปลอดภัยนะคะ หากเป็นไปได้ มีกฎหมายมารองรับ หลักสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากกับประเทศไทยของเรา โดยเฉพาะ AEC ที่จะเกิดขึ้นนี้ และทางรายการก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับมหาวิทยาลัยบูรพานำเอาเหตุผลของผู้เข้าร่วมไปปรับแต่งนำไปใช้ให้เข้ากับทางภาครัฐและภาคเอกชนให้ได้สมบูรณ์แบบค่ะ แล้วก็นำหลักสูตรนี้ไปใช้เป็นการเรียนการสอนให้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกในประเทศไทยด้วยค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะปรึกษาในเรื่องของกฎหมาย สามารถโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะ ทางรายการของเรานะคะ ก็มีทนายความฝีมือดีรอให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมอยู่ และคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาอยากจะร้องเรียน หรือมีเรื่องราวที่อยากจะให้ทางรายการนำเสนอ เพื่อเป็นประโยชน์กับสังคม ก็ให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ